สวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆพี่น้องชาวแคมปิ้ง ที่น่ารักทุกคนนะครับที่ติดตามชม รับชมทางช่อง เที่ยวไปทั่วทิศกับพี่วี Channel นะครับ ครับสำหรับเช้านี้ครับตื่นมาก็ สดชื่นสดใสนะครับ กับบรรยากาศหมอกเช้าๆของ อุทยานแห่งชาติทับลานณบริเวณผาเก็บตะวันแห่งนี้นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเบื้องหน้าข้างล่างนั่นก็คือ หุบเขา ของอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ จะบอกเห็นว่าขณะณเวลานี้ประมาณหกโมง โดยประมาณนะครับหมอกกำลังก่อตัวเริ่มขึ้นเป็นสีขาว อ ทอดยาวแนว เป็นแนวยาวไปทางตะวันออกจากตะวันออกไปถึงทางตะวันตกนะครับฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเจตนาจริงๆแล้วช่วงเช้านี้ผมกะจะรีวิวในช่วง ตะวัน ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นเหนือ ยอดทิวเขานะครับแต่ณเวลานี้ ดวงอาทิตย์คงขึ้นแล้วแต่ ผมคงยังมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าบดบัง ต้นไม้ ในบริเวณผาเก็บตะวันนะครับ ถ้าหากมองไม่เห็น ก็คงไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ให้คิดซะว่าสีแดงๆ ที่ขึ้นอยู่บนเหนือท้องฟ้านั้น บนยอดไม้ก็คือดวงอาทิตย์ ก็ขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับก็บรรยากาศวันนี้นะครับดูสดใส ลมเย็นดีนะครับสดชื่นนะครับกับบรรยากาศโอโซนนะครับอันดับเจ็ดของประเทศไทยนะครับ และก็ของโลกด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วช่วงเช้านี้ผมคิดว่าหมอกน่าจะเต็มณบริเวณณบริเวณหุบเขา ด้านล่างนะครับแต่ก็คง กำลังจะก่อตัวนะครับเห็น สีขาวสีขาวนะครับถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับกำลังก่อตัวเป็นแนวยาวนะครับ ซึ่งจริงๆเบื้องหน้านั้น เมื่อตอนกลางวันผมก็ไม่ทราบว่า เบื้องหน้านั้นคือที่ไหนนะครับแต่พอตกค่ำมา เห็นเป็น สายไฟแสงไฟ เป็นแนวยาวเป็นถนนนะครับเป็นหมู่บ้านเป็น ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นวังน้ำเค็มนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม อ่านะครับช่วงเช้านี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ สงบร่มเย็นดีนะครับไม่มีเสียงอะไรนะครับแต่ตอนเช้านี้ก็คือเสียงนกเสียงไก่ป่าร้อง เสียงแส้นะครับปลุกผมตื่นนะครับ ก็เพราะดีนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสหรือเพื่อนๆพี่น้องชาวแคมปิ้งมีโอกาสมาแคมปิ้งนะครับก็อย่าลืมนะครับ ผาเก็บตะวันนะครับถึงแม้ว่าระบบ อำนวยความอำนวยความสะดวก ต่างๆนะครับก็ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนรีสอร์ทที่อื่นนะครับเนื่องจากว่าที่นี่เป็นเป็นสถานที่ราชการเป็นส่วนราชการที่มีความเข้มงวด ของอุทยานที่หนึ่งนะครับตามกฎหมายพรบคุ้มครองนะครับอุทยานนะครับ อ่าก็ไฟฟ้าก็อย่างที่ผมนำเรียนไปที่ก่อนนะว่า ไฟฟ้าก็จำกัดในเรื่องของ การใช้ไฟนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ อ่าขาวๆนั่นก็คือเป็นตู้ที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวหรือพี่น้องชาวแคมปิ้งได้ชาร์จไฟ แบตมือถือ แล้วก็แท็บเล็ตหรือก็ไม่ก็ power bank นะครับนอกเหนือจากนั้น พี่น้องหรือนักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะ ทำนอกเหนือจากนี้ได้นะครับ ในการประกอบอาหารก็ ให้เพื่อนๆหรือพี่น้องชาวแคมปิ้งนำ อุปกรณ์ เตาแก๊สปิกนิกมาให้พร้อมนะครับท่านผู้ชม เพื่อ เนื่องจากตัวนี้ไม่มีร้านอาหารให้เราเนาะ ให้เรา ซื้อกินนะครับ นอกจากเราจะนำมาม่าหรือ กาต้มน้ำนะครับ แบบปิกนิกหรือเตาแก๊สปิกนิกหรือเตาแก๊สเล็กๆที่ขายใน Lazada หรือ Shopee นะครับ มา ปิ้งมาต้มนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้ว ไม่มีนะครับท่านผู้ชม สำหรับคืนนี้ สำหรับคืนนี้นะครับ ก็มีพี่น้องชาวแคมปิ้ง หลายท่านเลยครับนะครับ มาครับว่าเป็น camper van หรือรถแวนหรือรถตู้นะครับ หรือก็ปิกอัพส่วนตัวบิ๊กไบค์ biker นะครับ ก็หลายท่านอยู่นะครับนะครับ นี่อันนี้คือเต็นท์เต็นท์ผมนะครับ ก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมมาต้มน้ำเพื่อที่จะ ดื่มกาแฟนั่งดู บรรยากาศ หมอกเช้าๆชิวๆนะครับ ซึ่งกำลังก่อตัวขึ้นเป็นทิวยาว นะครับ อ อยากให้ทายว่าฝั่งไหนฝั่งทางที่ตะวันตกของท่านผู้ชมนะครับ เบื้องหน้านั้นก็คือทางทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกดินนะครับทิวเขาที่ผมได้นำเสนอและรีวิวไปเมื่อทริปก่อนแล้วนะครับ อันนี้คือ กาต้มน้ำนะครับ อันนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้คือเตาแก๊สปิกนิกนะครับ ที่ผมได้สั่งซื้อจาก Lazada เมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่วันนี้ได้ใช้งานจริงๆ ก็ถือว่าโอเคคุ้มค่านะครับ กับราคาที่ไม่แพงนะครับ อันนี้คือหม้อนะครับที่ผม ซื้อมาได้รับเมื่อวันก่อนนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ มีหม้อ มีกระทะ แล้วก็มีตะหลิว มีถ้วยให้สองใบ แล้วก็มีช้อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นหม้อแคมปิ้งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพี่น้องชาว biker หรือ ชาวแคมปิ้งนะครับ สำหรับอาหารวันนี้ก็คงยังไม่พ้น มาม่าอีกแล้วครับท่านผู้ชม กับ ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ ที่แม่บ้านผมได้สั่งลักษณะว่าอย่าลืมนะครับ แต่จริงๆแล้ววันนี้ผมตั้งใจจะ ปิ้งย่างนะครับ แต่ไม่สามารถทำได้นะครับ เนื่องจาก ที่ผมนำเรียนไปว่า ไฟฟ้า ก็จำกัดในเรื่องหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม จากนี้ผมก็จะเทน้ำนะครับ เทน้ำเพื่อที่จะต้มน้ำ ดื่มกาแฟ นั่งฟังเสียงนกเสียงกา กับไก่ป่ากับดูบรรยากาศ เช้าๆกับ หมอก แต่ณเวลานี้ก็ หมอกกำลัง จะเริ่ม เยอะขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ก็เกือบ สายๆจะเจ็ดโมงแล้วนะครับ จริงๆผมคิดว่า ณบริเวณหุบ ข้างล่างนั้น หมอกก็คงจะเต็มแล้วผมตื่นเช้ามานะครับ ก็ หมอกกำลังจะก่อตัวขึ้นนะครับ แต่คิดว่าน่าจะครับประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของผมเลยครับสำหรับคลิปหน้า ผมจะพาท่านเที่ยวไปที่ไหน ติดตามได้ใน ช่องนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปนั่งต้มกาแฟ นั่งดูหมอกเช้าๆฟัง เสียงนกเสียงการ้องเพลงแข่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ